สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม จุนกันนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมซ่อนแอบกันนั่นเอง วันนี้มาดูกันว่า ผมจะซ่อนได้ดีแค่ไหนหรือหาได้ดีแค่ไหน มาดูกันเลยครับ มันเป็นอะไรวะ เฮ้ยมึงชวนเอง เริ่มเล่นกันเลย เกมมันเริ่มแล้วนะครับ ผมก็คงต้องรอ เดี๋ยวดูสิ นี่เพื่อน นี่ โอ้นายโง่มาก เร็วๆเร็วอยากเล่นอยากเล่น โอ้โห โคตรกว้าง แต่แม่งรกมาก ตอนนี้ผมเป็นตัวซ่อนนะครับ ผมเป็น อะไรวะ ผีพยาบาล อ๋อ อะไรอีก เพื่อนว่าผมควรไปหลบตรงไหนครับ แต่อย่ามาบอกผมนะครับว่าหลบตรงนู้น ตรงนี้ ผมไม่ชอบ ผมจะหลบ ตรงนี้ ล็อก หรือผมจะเปลี่ยนตัวดีตรง นี้แหละ อย่าฆ่าผมเลย ขอร้อง อย่าฆ่าผม อย่า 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 และพอแล้วพอแล้ว หากินขวา ยังอีกบาน โอ้ย เพื่อน แอบอยู่ไหนจ้า ตั้งชื่อว่า มึงเชี่ยมาก ใครก็รู้สิเมื่อเข้ามาในนี้นั่นไง เอาไม่เห็นอีกเหรอ มึงไม่เห็นอีกเหรอ ขอ ตัด โอ้ยจะขอ เอาห้องใหม่กันนะครับ อุ้ยทำไมเสียงดังจังวะ ไม่เป็นไร อีก39 วิ พวกมึงเหี้ยกันนะใช่ไหม กูเห็นพวกมึง ไม่เห็นไม่เห็นเนาะ พวกคุณขึ้นไปตรงนั้นได้ยังไงกันอะ กูไม่ลุยกูเมา ที่จะ เอ๊ะ จะได้แล้วนะครับ 45 นาที แคมป์เหรอ เห็นสิหรอก คน ตรงนั้นก็หมด ทีมตามหาผมเป็นหนึ่งคนตามหา ดูก่อน ตรงนี้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้ กูเป็นใค รวะ นี่ไงจู เป็นตำรวจ หมดแล้วเปิดประตูสวนล็อก พวกครับอยู่ไหน เหมือนกับมันมีอันเดียว อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่โอ้โหเหลือชีวิตเดียว ตายแน่ๆเลย คนมันหายไปไหนหมด ผมจะขอดูโฆษณา จุดตัดคลิป เมื่อกี้มันมีโฆษณากับผมเลยต้องตัดคลิปไป ใต้รถคุย สำหรับแคมป์ เงียบไป ยังไง เขาเป็นตู้ โน้ตบุ๊กนี่แหละดี แล้ว ผมเอาให้มันถึง10 นาทีผมก็ จะจบแล้วนะครับ เมาหมูหยอง แป๊บหนึ่งนะครับ ผมได้เป็นอะไร ของ ผมได้เป็น กระเป๋า ผมไม่รู้อันไหน เดี๋ยวฉันดูกระเป๋าสิ แล้วตรงนี้มันคือ กระเป๋า เมื่อกี้มาโรงเรียนครับเป็นพี่แป้งนะครับ ตรงนี้นะครับ ลองดูนะลองดูนะ เนี่ยไม่โหลดเลย อย่านะไม่เชื่อ โอ้โหกระโดดสูงกว่า โอ้โห โอ้โหสูงเลยโดดสูง เอาไป ต้องขอแล้ว เลย มันก็ดึงออก มันไม่ใช่หรอกฮ่าฮ่าฮ่า ผมก็จะเสร็จตรงนี้ก็สิตรงนี้ก็สิใช่ไหม อันนี้เสร็จผมก็จะเลิกเล่นแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ชอบอ่านคลิปนาน เสียงผมกำลังจะพังนะครับ เพราะว่า วันพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน ก็ไม่ใช่ วันพรุ่งนี้ต้องไป ที่ ที่เดิมครับไปซื้อของ ตอนนี้ ผมรู้สึกว่า ไม่มีใครเห็นผมเลยครับ ไม่มีใครเห็นจริงๆหรอ นะ กูจะแดกหัวมึง มึงเนี่ยจะแดกหัวกู ไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย ก็เห็นทำไมไม่เห็นเนาะ โง่มากพวกนี้ ใช้ไป มาครับ ผมว่าผมคนมา เยอะ ตอนหน้าผมจะมาหลบตรงนี้ เหยียดแค่ผมชนะ เอาละก็ขอ กราบสวัสดีก่อนไปนะครับ อย่าลืมขอฝาก แล้วก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆมากๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย